ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่บนภูเขา มีถนนสายหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าขับผ่านในยามค่ำคืนมันถูกขนานนามว่า ถนนที่ไม่มีปลายทาง เรื่องเล่าเกี่ยวกับถนนนี้แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้านผู้คนเชื่อว่าถนนนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกับสถานที่ใด แต่เป็นทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความตาย ว่ากันว่าในทุกคืนที่มีหมอกลงหนาคนที่ขับรถผ่านถนนนี้จะหายไปอย่างไร้ร่องรอยพวกเขาไม่เคยกลับมาและไม่มีใครพบศพ หรือร่องรอยใดๆของพวกเขาเรื่องเล่านี้เป็นเพียงตำนานจนกระทั่งวันหนึ่งชายหนุ่มชื่อนบ ผู้ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับตัดสินใจพิสูจน์ความจริง นบเป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น เขาได้ยินเรื่องเล่าจากชาวบ้านมากมายเกี่ยวกับถนนที่ไม่มีปลายทาง แต่เขาเชื่อว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้น เพื่อทำให้ผู้คนกลัว ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจขับรถไปตามถนนนั้นในคืนหนึ่งที่หมอกลงหนา เขาขับรถด้วยความมั่นใจและเชื่อมั่นว่าจะไม่เจอกับสิ่งใด แต่เมื่อเขาขับไปเรื่อยๆ ถนนกลับดูเหมือนไม่สิ้นสุดหมอกหนาทำให้เขามองไม่เห็นเส้นทางที่ชัดเจนนบเริ่มรู้สึกถึงความเงียบที่น่ากลัวเสียงรถที่เคยดังก็เริ่มจางหายราวกับว่า เขากำลังเข้าสู่โลกที่แตกต่างออกไป ทันใดนั้นนบก็เห็นร่างเงาของใครบางคนยืนอยู่กลางถนน เขารีบเหยียบเบรกอย่างแรงแต่ร่างนั้นไม่ขยับเขยื้อนเลยนบรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในรถของเขา และเงานั้นก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบตัวเขา เจ้ามาที่นี่ทำไม เจ้ารู้หรือไม่ว่าทางนี้ไม่มีวันสิ้นสุด นพรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน และเขาตระหนักได้ว่าการขับรถผ่านถนนนี้ อาจไม่ใช่เรื่องของคนเป็น นบนั่งตัวสั่นในรถขณะที่เงาดำค่อยๆขยับเข้าใกล้ไฟหน้ารถที่ส่องไปยังเงานั้นดูเหมือนจะไม่สามารถทำให้มันชัดเจนขึ้น เงานั้นยังคงคลุมเครือและน่ากลัวแต่ที่แน่ชัดคือความรู้สึกเย็นยะเยือกที่เริ่มแผ่ซ่านทั่วทั้งรถ นบตัดสินใจหมุนพวงมาลัยและพยายามหันรถกลับเขาคิดว่าถนนนี้ต้องเป็นเพียงตำนาน และเขาจะต้องหาทางกลับหมู่บ้านให้ได้แต่ทันทีที่เขาหันรถเขาก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างราวกับว่า เขาไม่สามารถหนีจากถนนสายนี้ได้ เสียงกระซิบเยือกเย็นยังคงดังอยู่ในหูของเขา เจ้าจะไม่มีวันหนีจากทางนี้ได้ เจ้าคือผู้ถูกเลือก นบเริ่มรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาขับรถไปตามถนน มันกลับดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดไม่ว่าจะขับไปทางไหนถนนก็ยังคงทอดยาวไปเรื่อยๆหมอกหนาทำให้เขาไม่สามารถเห็นได้ไกลเกินกว่าที่ไฟหน้ารถจะส่องถึง ทันใดนั้นเขาเห็นแสงไฟจากรถอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะคิดว่าจะมีใครบางคนที่จะช่วยเขาได้นบเร่งความเร็วเข้าไปใกล้ แต่เมื่อเขาไปถึงเขาพบว่ารถคันนั้นจอดนิ่งสนิทและภายในรถไม่มีคนขับ นบหยุดรถและลงไปตรวจสอบ แต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติลมหายใจของเขาหยุดนิ่ง เมื่อเขาเห็นรอยเลือดที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆรถราวกับว่ามีบางสิ่งที่ร้ายแรงเกิดขึ้นกับคนที่เคยขับรถคันนี้ ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นมาจากด้านหลังของนบ เขาหันกลับมาและพบว่าเงาดำที่เขาเคยเห็นบนถนนกำลังเดินเข้ามาใกล้เขาอีกครั้งคราวนี้ มันชัดเจนขึ้นดวงตาที่เรืองแสงจ้องมองเขาอย่างไม่ละสายตา เจ้าจะไม่มีวันหนีรอดจากที่นี่ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งและนบรู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับเงานี้อาจเป็นสิ่งสุดท้ายที่เขาจะต้องทำนภหายใจติดขณะที่เงาดำเข้ามาใกล้เรื่อยๆดวงตาที่เรืองแสงของมันจ้องมองมาที่เขามันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยเจอมาก่อนร่างกายของมันดูเหมือนจะไม่มีชีวิตมันเดินไปเรื่อยๆโดยไม่ส่งเสียงแต่ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจของนบเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขารีบหันกลับไปที่รถเพื่อพยายามหนีแต่ยิ่งเขาขับไปถนนกลับดูยาวขึ้นอย่างไร้ที่สิ้นสุดราวกับว่ามันเป็นกับดักที่ไม่มีทางออกยิ่งขับไปเท่าไรเขาก็ยิ่งกลับมาพบกับเงาดำที่ตามมาอย่างไม่หยุดยั้ง ในที่สุดนบตัดสินใจหยุดรถและเผชิญหน้ากับเงานั้นเจ้าเป็นใคร เขาตะโกนออกไปด้วยความหวาดกลัว เจ้าต้องการอะไรจากข้า เงานั้นหยุดนิ่งอยู่ตรงหน้าเขาเสียงกระซิบที่แปลกประหลาดดังขึ้นอีกครั้งข้าคือผู้เฝ้าทาง เจ้าไม่มีสิทธิ์ผ่านทางนี้ไปข้าคือผู้คอยรับผู้ที่หลงเข้ามาในเส้นทางแห่งนี้เจ้าคือคนต่อไป นบรู้สึกได้ถึงความตายที่ใกล้เข้ามาเขาพยายามหาเหตุผลที่จะเจรจากับวิญญาณร้ายที่เขากำลังเผชิญหน้าข้าไม่รู้ ข้าแค่ผ่านมาเท่านั้นข้าขอโทษ เงาดำนั้นยิ้มเย็นชา ไม่มีใครผ่านไปได้โดยไม่มีการชดใช้ เจ้าจะต้องยอมรับชะตากรรมของเจ้า ทันใดนั้นนบรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างเขารู้ว่าการต่อสู้กับผู้เฝ้าทางนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะหนีได้ง่ายๆเขาต้องหาวิธีหลบหนีจากเส้นทางแห่งนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เสียงของผู้เฝ้าทางยังคงก้องอยู่ในหัวของนบขณะที่เขาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญว่าจะต่อสู้หรือหาทางหนีจากเส้นทางนี้ให้ได้ นพยืนนิ่งเผชิญหน้ากับผู้เฝ้าทางร่างนั้นไม่มีชีวิตชีวาแต่กลับแผ่รังสีแห่งความตายที่ทำให้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและความน่ากลัวหมอกที่ปกคลุมถนนยิ่งหนาขึ้นและเสียงลมพัดผ่านเหมือนเสียงคร่ำครวญที่หลอนใจ นบรู้ดีว่าเขาไม่สามารถวิ่งหนีได้อีกต่อไปเขาต้องตัดสินใจว่าจะต่อสู้กับสิ่งนี้หรือหาทางเจรจาเพื่อเอาชีวิตรอดเจ้าต้องการอะไรจากข้า นพถามเสียงสั่นเขาพยายามรักษาความกล้าแต่ความกลัวก็แทรกซึมอยู่ในทุกคำพูด ผู้เฝ้าทางนิ่งเงียบชั่วครู่ก่อนจะพูดด้วยเสียงกระซิบที่เย็นชา เจ้าเข้ามาในเส้นทางนี้โดยไม่รู้ตัวเส้นทางนี้มีไว้สำหรับผู้ที่ถูกเลือกไม่มีใครผ่านไปได้โดยไม่ชดใช้สิ่งที่ถูกลิขิตไว้ นพขมวดคิ้วด้วยความงุนงงข้าไม่ได้ทำอะไรผิดข้าแค่ขับรถผ่านมา ผู้เฝ้าทางยิ้มเยือกเย็นดวงตาเรืองแสงของมันจ้องมองนบ เจ้าถูกเลือกแล้วไม่สำคัญว่าเจ้าจะมาโดยตั้งใจหรือไม่ทุกคนที่เข้ามาย่อมต้องเผชิญกับชะตากรรมของตนเอง นบรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ทวีขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่เขาต้องค้นหาจากเส้นทางนี้มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความน่ากลัวนี้ มีทางเดียวหรือไม่ที่จะหนีออกจากที่นี่ นพถามเสียงดัง เงาดำของผู้เฝ้าทางเคลื่อนไหวช้าๆราวกับว่ามันกำลังครุ่นคิดมีทางเดียว มันพูดเบาๆก่อนจะหายตัวไปในหมอกหนาเหลือเพียงคำถามในใจของนพที่ยังไม่มีคำตอบ หลังจากที่ผู้เฝ้าทางหายตัวไปในหมอกนพยังคงยืนอยู่บนถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดรู้สึกถึงความหนักอึ้งของการตัดสินใจที่ต้องทำ เขาไม่รู้ว่าประตูสู่เส้นทางใหม่ที่ผู้เฝ้าทางพูดถึงคืออะไรแต่เขารู้ดีว่าไม่มีเวลาให้เขารออีกต่อไป นพหันไปมองรถของตัวเอง ซึ่งดูเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเขากับโลกที่เขาเคยรู้จัก แต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้หมอกกลับหนาขึ้น และเสียงกระซิบจากผู้เฝ้าทางก็ดังขึ้นอีกครั้ง เส้นทางนี้ไม่ใช่สำหรับผู้ที่กลัวเจ้าต้องเลือกว่าจะสู้หรือหนี นพพยายามคิดหาทางที่จะออกไปจากถนนนี้ แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ถนนยังคงทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุดราวกับมันเป็นกับดักที่ไม่มีทางออกเขาหยุดนิ่ง และคิดว่าบางทีเขาควรจะลองหาทางเจรจากับผู้เฝ้าทางอีกครั้ง ในขณะนั้นเขามองไปที่หมอกหนาที่แผ่ซ่านอยู่รอบตัว และเห็นบางสิ่งที่ไม่คาดคิดเงาของประตูที่ดูเก่าแก่และมืดมนปรากฏขึ้นจากหมอกประตูนั้น ตั้งตระหง่านอยู่กลางถนนราวกับว่ามันเป็นทางเดียวที่จะพาเขาไปยังเส้นทางใหม่ นพเดินไปใกล้ประตูนั้นอย่างช้าๆรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่ยังคงอยู่ในใจ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาต้องไปต่อ นี่คือทางเดียวที่จะออกจากเส้นทางนี้หรือเปล่า นพคิดกับตัวเองเขาเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตู แต่ในขณะที่เขาทำเช่นนั้น เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ประตูนั้นไม่ใช่แค่ประตูธรรมดา มันคือประตูสู่สิ่งที่เขาไม่อาจจินตนาการได้ เสียงของผู้เฝ้าทางดังก้องในหูของนพ ประตูนี้จะนำเจ้าไปยังเส้นทางใหม่ แต่เจ้าต้องยอมรับในสิ่งที่จะเผชิญ นพรู้แล้วว่านี่คือการตัดสินใจครั้งสำคัญที่เขาต้องทำ และไม่มีใครที่จะช่วยเขาได้เขาต้องเลือกว่าจะเปิดประตูนี้ หรือหันหลังกลับ นพยืนอยู่ต่อหน้าประตูเก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านกลางถนนหมอกหนายังคงล้อมรอบทุกทิศทางเสียงกระซิบของผู้เฝ้าทางยังคงก้องอยู่ในหูของเขา ประตูนี้จะนำเจ้าไปสู่เส้นทางใหม่ แต่เจ้าต้องยอมรับชะตากรรมที่รออยู่เบื้องหน้า มือของนพสั่นเล็กน้อยขณะที่เข้า มือไปจับลูกบิดของประตู เขาไม่แน่ใจว่าประตูนี้จะนำพาเขาไปสู่ที่ใด แต่เขารู้ดีว่า เขาไม่มีทางหันหลังกลับเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ทันทีที่นพเปิดประตูแสงสว่างเจิดจ้าก็พุ่งออกมาพร้อมกับเสียงลมพัดแรงที่กระทบใบหน้าของเขา เขารู้สึกถึงแรงดึงที่ทำให้เขาต้องก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่รู้ตัว เส้นทางนี้ไม่ใช่ถนนธรรมดาอีกต่อไปมันเป็นทางเชื่อมสู่โลกที่เขาไม่เคยรู้จัก ขณะที่นพก้าวเข้าสู่ประตูเขาเห็นภาพของผู้คนที่เคยหายไปตามถนนนี้ เงาของพวกเขาลอยอยู่รอบตัวราวกับว่า พวกเขากำลังเตือนเขาถึงบางสิ่ง นี่คือทางเลือกของเจ้าเจ้าต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรม เสียงของผู้เฝ้าทางดังก้องอยู่ในหัวของเขาอีกครั้งขณะที่เขาก้าวเข้าไปในเส้นทางนั้น เต็มตัวทันทีที่เขาก้าวผ่านประตูมันก็ปิดลงอย่างแน่นหนา ไม่มีทางกลับมาอีกแล้ว ความมืดครอบงำรอบตัวนบ แต่ภายในความมืดนั้นเขาเริ่มเห็นเส้นทางใหม่เส้นทางนี้ ไม่ใช่เส้นทางของความตาย แต่มันคือเส้นทางสู่การชดใช้และการเริ่มต้นใหม่นบรู้แล้วว่าเขาจะต้องเผชิญกับสิ่งใดบ้าง แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน